กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ผมตัวครูวันนี้ก็จะมาสอนโหลดโปรนะฮะโปรฟรีนะฮะโปรเป็นชื่อโปรฟรีโปรปั๊มยศโปรหลายฟังก์ชันวันนี้จะมาสอนโปรโหลดสอนโหลดโปรหลายฟังก์ชันนะครับโอเคแล้วสมัครสมาชิกนะครับ โอเคครับผมก็ตั้งเป็นอันที่ผมถนัดแล้วกันนะ แล้วแต่คุณจะตั้งเรื่องของมึงฉันไม่แคร์ทุยไม่ใช่ อีเมลก็มั่วๆไปนะ จะจริงจังเลยฮะ อันนี้ก็ ผมอาจจะบอกอันนี้รหัสนะชื่อแล้วก็รหัสเราสองครั้งแล้วก็อีเมลนะ ก็ได้แล้วนะแล้วมาหน้าแรกนะเข้าสู่ระบบนะฮะตั้งชื่อแล้วเอาก๊อปเราที่ตั้งเมื่อกี้ แล้วก็เข้าไปเลยฮะอย่างรวดเร็วฮะปุ๊บทำสู่ระบบโอเค รอสักแป๊บโอเคมาละ แล้วเข้ามาที่ชอบโปรนะฮะนี่ครับโปรฟรีทุกอันนะครับแล้วคุณทำมาเพื่ออะไรครับโปรฟรีทุกอันเนี้ย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาเอาโปรนี้ฮะนี่โปรตั้งชื่อเดี๋ยวผมมาสอนคลิปหน้าโปรฟรีเดี๋ยวผมมาสอนคลิปหน้า ตามยศด้วย โอเค ขอความกับระบบ โอ <gasps> เคนะ โหลดโปรไปเลย ใครที่ไม่เข้าใจก็ถามได้นะ แตกไฟล์ อย่างอื่นก็ปิดให้หมดเลยปิด ทับแม่งหมดเลยโอเคขอรีก่อนปิด คอมมันช้านะขอโทษนะโอเค เนี่ยเราก็ต้องมีตัวนี้แล้วเอ้ยไม่ใช่ดิอันผิดเนี่ยก็ต้องอันนี้นะแล้วก็กดตรงนี้นะ Open ไฟล์นะอะไรอย่างเนี้ย จากแรกนะทำครับก่อน อย่างแรกคุณก็ต้องสร้างไฟล์มาไฟล์หนึ่งฮะไฟล์อะไรก็ได้ครับผม ตั้งชื่ออะไรก็ได้ถ้าผมไม่ตั้งชื่อผมไม่ขี้เกียจนะมันเสียเวลาแล้วก็อันนี้ไอ้ข้างล่างสุดเนี่ยที่มันเขียนว่า lic 1.dll เนี่ยโอเคแล้วคุณก็ออกมานี่หน้าเหมือนเดิมก็กดที่ไฟล์นี้แล้วก็กดวางไป แล้วกดอันนี้เข้าไปที่เป็นเดิมที่เดิมก็แหละโอเคแล้วก็ทำตามนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็จะหายไปแล้วลบทิ้งไปเลยลบทิ้งไปแล้วทุกพูดง่ายแล้วเปิดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาโปรใส่เข้าไปเปิด ทีละง่ายๆ โอเคนะ แต่ผมว่าจะตัดตอน เข้าเกมไปนะครับ ชูแวบ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกมเมอร์ผมตัวครูแล้วก็จะเข้ามาเล่นโปรนะครับนี่โปรฮะที่ชแวบมาเมื่อกี้นะครับเฮ้ยผมชอบโปรนี้นะโปรเตะมาห้องผมโคตรชอบมันชอบมันปั่นนะมันปั่นได้นะแท็กพาร์ทโกงสร้างปุ๊บปั๊บเปิดให้หมดเลยเหี้ยพูดง่าย นี่ก็เปิดเลย โอเค เขาได้ทุกเซิร์ฟเจ็ดแม่อย่างกับโนเลนเจอร์ เดี๋ยวเพิ่งเอา59ด้วย เข้าไปปั่นคนด้วย <laughs> เอซีเจม นอกเป็นไง เขาเรียกว่าพี่โตแท็กพาร์ท เข้าเลยโกยเหี้ยอะไร ล็อกหัวดิ ง่ายง่าย ทางดูลายลายเจ๊แป้งแป้งเจ๊แป้งแป้งเรื่องเรื่องเจ๊จี้จี้แน่แน่แน่แล้วคนเฮ โยโย่เจ๊เจ๊เล่ นี่ครับโคตรเท่ ร้องหัวไม่ได้หวะเฮียอะไรไม่ให้ร้องหัว ผัวไม่ให้กู ห้องฮาวทรูด้วยเย็ดแม่ ลงทุนว่ะฮาวทรูเย็ดแม่ ทำไมร้องหัวมันไม่ได้ห้องเลยวะ เดี๋ยวหาห้องก่อน เทส เทสเทส ไม่เตะออกวะ ไอ้โปรมันของก๊อกเหรอ ต้อง เข้าไปเปิดป่าวะ จะบังหาห้องที่แบบ หาห้องแล้วเปิดเทป เป็นไง เทสเทส ไม่ทำมันเตะได้วะไอ้เหี้ยโปรมันโคตรก๊อกเลย ไอ้มันเตะได้อ่ะ ห้องแม่งเสียเวลาฮะ ที่ตอนนั้นฮะ อาจจะเป็นแค่เราขัดมากนะเพราะเฉพาะงานหนึ่งหรือแต่ใครเป็นก็ได้ฮะไม่ได้ว่าอะไร ช่องผมไม่เอามาหรอกสัตว์เลยกูว่าไม่รู้สัตว์ โอเค ผมดู ฟันไต เฮ้ยโปรตรงเนี้ยอันตรายไป เอาเชือกไป เอาใครเอาห้องวะ แปลงแปลงเดี๋ยวแปลงแปลงเดี๋ยวโดนฆ่าหัวแห้งแก้ม ไหน ทำไมไม่มีใครเตะวะ เจ็ดเคกูเป็นโคตรเมฟ เนี่ยไม่มีใครเตะผมเลย มันเป็นไปได้ยังไงวะ ได้ได้แล้วกูฟาดฟาดแล้วกูแดงแดงกูแบงแบงดูดูคนเท่เดี๋ยวได้คนดูเดี๋ยวได้คนชิวชิวสบายสบาย ระเบิดรัว โอเค ระเบิดรัวก็มา1 2 3เอ้ย หลุดเลยคลิปนี้จบไปเท่านี้นะครับ <laughs> หลุดเลย